ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 29 ปีก่อนนะครับ เราจะเห็น harddisk ตัวนี้ครับ นี่คือ harddisk ตัวแรกของโลกนะครับ ที่มีน้ำหนักกว่า 1 ตันนะครับ ซึ่งลูกนี้เนี่ยมีความจุเพียงแค่ 3.75 เมกเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากาลเวลาที่ผ่านไปถึง 29 ปีเนี่ย เทคโนโลยี harddisk มีการพัฒนามาใหม่ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมันมีอยู่ยุคหนึ่งเนี่ยที่ผมต้องบอกเลยว่ามันกลายมาเป็นมาตรฐานในปัจจุบันตอนนี้แล้วก็คือเป็น harddisk ไซส์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ซึ่ง harddisk ไซส์ขนาด 3.5 นิ้วเนี่ยถ้าเราย้อนกันไปอีกนะครับ มันมีตั้งแต่ความจุยังไม่ถึง1กิกแล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ จนในทุกๆวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเดินตามร้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมักจะเจอกับ harddisk ที่มีความจุขนาด 2 เท 4 เท 8 เท 12 เท ถึง 16 เทกันใช่ไหมครับ แต่แล้วแต่เล่าครับ กาลเวลามีการพัฒนาเทคโนโลยีกันไปเรื่อยๆนะครับ จนมาในปี 2025 ปีนี้ครับ Seagate เนี่ยเขาได้ทำการพัฒนานะครับ harddisk ที่มีความจุสูงสุดณวันนี้นะครับที่ 36 เทราไบต์ครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นเจ้าแรกในโลกที่ทำ harddisk ไซส์ขนาด 3.5 นิ้ว ที่มีความจุสูงที่สุดในโลก และเร็วๆนี้ครับเขากำลังมี plan นะครับที่กำลังจะทำ harddisk ไซส์ขนาด 3.5 นิ้วที่มีความจุ 40 เทราไบต์ 50 เทราไบต์ถึง 60 เทราไบต์นะครับ
ตอนนี้ Seagate เขากลายเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดไดรฟ์แล้ว
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยก้าวผ่านขีดจำกัดไปได้แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ harddisk ที่เราใช้งานกันมาหลายๆปีเนี่ยทำไมเขาถึงทำออกมาได้ความจุสูงขึ้น ทั้งๆที่ตัว harddisk เนี่ยก็ดูขนาดเท่าเดิม สวัสดีครับพบกับผมนพ ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมี harddisk จากทาง Seagate นะครับผมมารีวิวกันจะใช้คำว่ารีวิวก็ไม่ใช่สิ ผมอยากจะมาเล่าเทคโนโลยีดีกว่าครับว่าทำไมทุกวันนี้เนี่ย harddisk ของทาง Seagate มันมีความจุไปไกลแล้วก็สูงมากๆนะครับต้องบอกตรงมันมีเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆถ้าสมมติอย่างส่วนตัวผมมี harddisk ที่มีความจุสูงๆของ Seagate ที่ใช้อยู่เงี้ยก็จะเป็นตัว Exos นะครับ Exos ตัวเนี้ยความจุ8 เทราไบต์ซึ่งตอนแรกอ่ะที่เขาออกมาเนี่ยมันก็ฮือฮามากๆแล้วนะครับมีการอัดเทคโนโลยี มีการใส่การ์ดนู้นนี้ มีการพัฒนาในส่วนของตัวหัวอ่านต่างๆ เพื่อลดความร้อนแล้วก็ลดในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรลดในเรื่องของการใช้งานทำให้อายุมันใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวความจุขึ้นมานะครับ แต่แค่ไม่กี่ปีครับเทคโนโลยี harddisk พวกนี้เนี่ยก็เริ่มล้าสมัยเข้าไปแล้วนะครับผมใช้คำพูดว่าล้าสมัยก็ไม่ได้สิ 8 เทก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ เรียกได้ว่ามีเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่เพิ่มขึ้นละกันนะครับ ก็จะเป็นตัว harddisk ตัวนี้ครับ แน่นอนตัว Exos กับตัว Iron Wolf ตัวนี้เนี่ยหน้าที่หรือจุดประสงค์ในการผลิตออกมาเนี่ยใช้งานคนละแบบนะครับ
ตัว Exos จะเหมาะกับการใช้งานใน Data Center หรือการเก็บข้อมูลในระบบขนาดใหญ่
ตัว Iron Wolf เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้กับ NAS แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ผมก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้ผมไม่ได้มาพูดแบ่งแยกว่า Iron Wolf หรือ Exos เนี่ยมันทำไมต้องแตกต่างกัน แต่ผมจะมาพูดถึงเทคโนโลยีตัวที่ชื่อว่า HAMR หรือว่าเจ้าตัว Mosaic 3 Plus นะครับทำไมเทคโนโลยีตัวนี้ผมถึงต้องพูดถึง เพราะบอกเลยว่า Seagate เขาคิดค้น 2 เทคโนโลยีตัวนี้ออกมา มันเลยทำให้ harddisk เนี่ยมีการทะลุขีดจำกัดนะครับที่แบบเกิน 20-30 เทราไบต์ไปได้แบบง่ายๆมากนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เจ้าตัว HAMR หรือว่าถ้าเป็นคำอ่านเต็มๆนะครับก็จะเป็นตัว Heat Assisted Magnetic Recording นะครับ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนจากการใช้ตัวหัวเข็มในการเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ เป็นการใช้เลเซอร์จิ๋วนะครับ ยิงเข้าไปที่บริเวณแผ่นตัวที่เอาไว้เก็บข้อมูล ถ้าสมมุติเราเปิดภาพขยายตัว harddisk ออกมาเนี่ย เราเห็นเลยว่ามันจะมีตัวแผ่นแม่เหล็กแผ่นหนึ่งนะครับ เขาจะใช้ตัวเลเซอร์ตัวนี้เป็นการยิงความร้อนหรือยิงความอุ่นๆนะครับ เฉพาะจุดที่เขาจะเขียนครับทำให้ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันมีความอ่อนตัวชั่วคราวนะครับ ซึ่งพอมันอ่อนตัวปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของตัวหัวอ่านหรือหัวเขียนเนี่ยเขียนเข้าไปได้ไบต์ได้เล็กลง มีความถี่มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มันสามารถยัดความจุได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งที่พื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเขียนข้อมูลลงไปทำให้มันได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับที่เป็นตัว Mosaic 3 Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เขารวมหลาย ๆ อย่างเนี่ยทำให้มันเป็น Ecosystem อยู่ใน harddisk ลูกเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะแบ่งได้ทั้งหมด 4 อย่างใหญ่ ๆ แล้วกันนะครับ อย่างที่1นะครับจะเป็นตัว Super Lattice Platinum Alloy Media นะครับ ก็คือไอตัวจานหมุนที่เอาไว้เก็บข้อมูลพวกนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนวัสดุใหม่เป็นตัว Platinum Alloy นะครับทำให้มันสามารถเก็บข้อมูลได้เสถียรมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการเก็บข้อมูล harddisk พวกนี้เนี่ยมันขึ้นชื่อมากกว่า SSD อยู่แล้วคือข้อมูลไม่สูญหาย ข้อมูลทนทาน เก็บข้อมูลได้ 10 20 30 ปี โดยที่วางทิ้งไว้ไม่โดนไฟข้อมูลไม่หาย ซึ่งมันจะแตกต่างกับพวก SSD หรือว่าพวก Solid State Drive นะครับที่ถ้าสมมุติเกิดไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงนานๆระดับ 10-20 ปีเนี่ยข้อมูลอาจจะมีการสูญหายได้นะครับดังนั้นถ้าสมมุติใครอยากจะเก็บข้อมูลที่สำคัญสำคัญจริงๆเนี่ย harddisk ยังคงตอบโจทย์มากกว่าตัว SSD อยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ 2 เลยนะครับจะเป็นตัว Plasmatic Writer นะครับเป็นหัวเขียนเลเซอร์แบบนาโนนะครับยิงอุ่นเฉพาะจุดที่เขียน ตอนนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมีการยิงทำให้มันร้อน หรือว่าทำให้มันอุ่น แล้วก็จะเขียนลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า harddisk ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่น้อยลงอ้าวงงไหมพี่บอกว่าพี่ใช้เลเซอร์ยิงเข้าไป แล้วมันทำให้อ่อนตัว แต่ทำไมความร้อนมันน้อยลง ตัวนี้ครับมันมีหลายเทคโนโลยีที่ทาง Seagate เขาใส่มาเยอะมาก ถ้าสมมติใครเคยใช้พวก harddisk performance สูงๆ ตัวเทพๆเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ประมาณแบบ 60 กว่าๆ ถ้ามีการ run load หนักๆนะครับ แต่ตัวนี้ตอนที่ผมได้ลอง test เนี่ยอุณหภูมิอยู่แค่ประมาณ 40 กว่าๆ จับไปรู้สึกแค่อุ่นๆ เย็นๆ ธรรมดาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีหัวเขียนเลเซอร์นาโนรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Gen 7 นะครับที่เป็นตัว Splitronic Reader นะครับซึ่งตัวนี้นี่แหละถือว่าเป็น key สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับเขาจะใช้ตัวหัวอ่านรุ่นใหม่นะครับที่มันสามารถอ่านไบต์เล็กๆได้ไม่ error เพราะว่าอะไรครับถ้าสมมุติเราใช้ตัวหัวอ่านรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะไม่สามารถอ่านจุดที่มันเล็กลงไปได้อีกเราก็ต้องหาหัวอ่านที่มันละเอียดมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกมันถึงจะสามารถอ่านได้นั่นเองนะครับพอผมมาพูดถึงตอนนี้แล้วเนี่ยหลายคนจะเริ่มมีความกังวลแล้วใช่ไหมครับว่าแล้ว speed ในการอ่านในการเขียนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ผมมีการใช้ตัวโปรแกรม AIDA 64 ในการทดสอบนะครับผมบอกกันนะผมอาจจะไม่ได้ทดสอบจนจบนะครับแต่เรามีการเปิดทดสอบมากกว่า 12 ชั่วโมงนะครับกราฟที่ได้ก็ตามนี้เลย ซึ่งตรงนี้ถ้าดูจากกราฟนะครับความเร็วสูงสุดที่ harddisk ลูกนี้เนี่ยที่ผมลอง test จริงๆนะครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 267 ด้วยกันนะซึ่งถามว่าเร็วไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วกว่า harddisk สมัยก่อนมากๆสมัยก่อนเนี่ยวิ่งแค่ 70-80 เท่านั้นเดี๋ยวนี้คือวิ่งแทบจะเทียบเท่ากับ SSD ที่เป็น SATA แล้วนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยมันจะค่อยๆ drop ลงค่อยๆ ลดลงซึ่งผม test ไปมากกว่าประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะครับมันจะเหลืออยู่ที่ความเร็วประมาณ 224 แล้วจะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าการอ่านจานหมุนคุณต้องเข้าใจนะครับวงด้านนอกไล่มาวงที่เล็กลงไปเรื่อยๆ ความเร็วมันจะค่อยๆ drop ลงมา ซึ่งผมลองดูจากกราฟและลองดูจากเทรนนะครับ ความเร็วต่ำสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่100กว่าๆอยู่ดี ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่า พอเขาอัดข้อมูลให้มันเป็นบิตเล็กๆไบต์เล็กๆเนี่ย มันจะอ่านข้อมูลได้ไหม มันจะ error ไหม มันจะเป็นยังไง อันนี้สามารถใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ เพราะว่าเขามีการพัฒนาอีกหนึ่งตัวนะครับ อย่างที่4ก็คือตัว controller มีการอัปเกรดให้มันเป็นแบบ 12 นาโนแล้วนะครับ ไอ้พวกตัวแผง PCB ตัวนี้ยิ่ง controller เร็วฉลาดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้เสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุมในเรื่องของการกินไฟนะครับทำให้มันประหยัดไฟ พอมันประหยัดไฟปุ๊บ ความร้อนของ harddisk มันก็จะลดลงนะครับ ดังนั้นถามว่าเฮ้ยจุดขายของตัว Iron Wolf ตัวนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเลยได้ความจุเยอะที่สุดในโลกณวันนี้นะครับ 2 คุ้มค่าไฟครับ แน่นอนพอ harddisk มันทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น การกินไฟลดลงนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย เพราะว่าถ้าคุณจะใช้ 30 เทคิดดูนะครับ 8 2 16 8 3 24 8 4 32 คุณจะต้องมี 4 ลูก แต่นี่คือลูกลูกเดียว พื้นที่ใช้งานน้อยลง ถ้าสมมุติคุณเอาไปใช้งานกับ NAS NAS มีแค่ 4 bay 8 bay คุณลองคิดดูครับ 8 3 24 คุณได้ 240 เทราไบต์ใน NAS ลูกเดิมนะครับ แล้วก็มีความเสถียรมากกว่า harddisk ตัวเก่านะครับ ส่วนหลายๆคนจะคิดว่า เฮ้ย แล้วอย่างนี้พอความจุมันเยอะขนาดนี้การใช้งานเนี่ยชั่วโมงการใช้งานมันจะลดลงไหม ผมบอกเลยนะครับว่าตัวค่าตัว MTBF ของเขาเนี่ยได้สูงถึง 2.5 ล้านชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วก็ workload ถ้าคุณมีการอ่านการเขียนการอ่านการเขียนการอ่านการเขียนซ้ำๆๆๆๆเนี่ยในตลอด 1 ปีนะครับ Seagate เขาเคลมไว้เลยครับว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 550 เทราไบต์แล้วเราจะใช้ได้ขนาดนั้นจริงไหม ผมก็บอกตรงๆครับว่า ตอนที่ผมโชว์กราฟตัวนี้แล้วผมโชว์ตอนที่มัน benchmark ไม่เสร็จ เพราะกว่าคุณจะ benchmark หรือว่าอ่านเขียนให้มันครบ 30 เทราไบต์ในลูกลูกหนึ่งได้เนี่ยครับคุณจะต้องใช้เวลาประมาณ 3.2 วันครับ หมายความว่ามันจะใช้เวลาประมาณ 80 กว่าชั่วโมงถึงจะอ่านครบรอบรอบหนึ่งของ harddisk ลูกนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันช้านะ แต่ harddisk ความจุมันสูงมากๆนะครับ มันสูงแบบสูงมากๆ แล้วก็เจ้าตัว Seagate ตัวเนี้ยได้มีการผ่านการรับรองจากผู้ผลิต NAS หลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ก็แบบว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติคุณใช้ harddisk ตัวนี้เนี่ย คุณสามารถเอาใช้งานกับ NAS ได้เลยนะ เขารองรับนะ แล้วก็ยังรองรับการใช้งานในรูปแบบคลาวด์ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็เรื่องของการรับประกันหลายคนอาจจะกังวล โอ้โห ใช้งานหนัก ๆ เนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม พวกนี้คือไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว เขารับประกัน 5 ปีนะครับ แล้วก็มีพวกบริการส่งกู้ข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่ว่าพอเขาอัปเกรดมาเป็นเทคโนโลยีแบบนี้ มันจะไม่สามารถกู้ข้อมูลได้ มันยังสามารถกู้ได้ตามปกติเลยนะครับผม ดังนั้นใครที่แบบว่ากังวลว่าเฮ้ย ถ้าสมมติเกิดมันเสียอะไรต่างๆ
อันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า Seagate เนี่ยเขามีบริการกู้ข้อมูลด้วยนะครับ และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เขาจะส่งไปกู้ที่แลบของ Seagate ที่เนเธอร์แลนด์เลยครับ
พูดง่ายๆว่าไอ้ harddisk พวกนี้เขาออกแบบมาสำหรับงาน Enterprise แล้วหรือว่าถ้าสมมติใครที่แบบว่าทำออฟฟิศอย่าง home office อย่างผมเนี้ยผมมีการอ่านเขียนเยอะๆ harddisk พวกนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับมันรองรับการทำงานแบบ 24/7 นะครับแล้วก็ความเร็วตัว harddisk มันไม่ได้สูงแบบเป็นหมื่นรอบนะมันยังคงใช้งาน 7,200 รอบอยู่ทำให้ความร้อนเนี่ยมันจะไม่สูงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่เป็นจุดเด่นของทาง Seagate คือเขาจะมีตัว RV sensor นะครับที่มีการ built in เข้าไปทำให้มันสามารถทำงานพร้อมกันได้หลาย ๆ ลูกเวลาที่เข้าไปอยู่ใน NAS อะไรต่างๆเนี้ยมันสามารถทำงานร่วมกันได้ต่อ RAID ต่ออะไรต่างๆ ได้นะก็ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็สำหรับ harddisk ตัวนี้ผมมีได้ลองใช้ตัวโปรแกรม HD Tune นะครับในการ test ทดสอบอีกหนึ่งอันนะครับซึ่งกราฟตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับคือความเร็วในการอ่านสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 254 เมกด้วยกัน แล้วก็ถ้าสมมติอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่กราฟตอนแรกอะความเร็วมันจะลดลงนะครับซึ่ง average ของตัว harddisk ลูกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 196 เมกด้วยกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเร็วมากๆแล้ว แล้วก็ค่า access time ไม่สูงเหมือนกับ harddisk สมัยก่อน harddisk สมัยก่อนเนี่ยยุคที่ผมใช้งาน harddisk ยุค 1 เท 2 เทเนี่ย access time จะอยู่ประมาณ 25 28 23 หรือว่า 18 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ค่า access time อยู่เพียงแค่ 12.9 เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น harddisk ที่น่าสนใจมาก ส่วนราคาคุณลองไปหากันเอาเองแล้วกันครับ เพราะผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ใช่เล่นๆครับ ใครอยากได้ความจุสูงก็ต้องยอมจ่ายกันนิดหนึ่งนะครับ
สามารถหาสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ของร้านค้าไอทีชั้นนำหรือ Seagate Official Store บน Shopee หรือ Lazada ก็มีเลยครับ
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆจากทาง Seagate นะครับเขามามุ่งมั่นพัฒนา harddisk ต่อเพราะมันยังต้องใช้งานกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ อย่างออฟฟิศผมก็ยังคงมีใช้งาน harddisk อยู่ เราไม่สามารถละทิ้ง harddisk ได้ด้วยราคาต้นทุนที่ถูกกว่า SSD แล้วการเก็บข้อมูลสำคัญเนี่ยเก็บลงบน harddisk ก็ยังคงปลอดภัยกว่า SSD เสมอมานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่สนใจ harddisk จากทาง Seagate นะครับสามารถเข้าไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ